พระเอกดัง สารภาพชอบนางเอกรุ่นพี่คนนี้ที่สุด ทำงานด้วยแฮปปี้มาก โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปีสำหรับนิว วงศกร พระเอกชื่อดังมากฝีมือ ที่เล่นละครกับนางเอกดังตัวท็อปมาหลายคน ล่าสุดได้เปิดใจผ่านรายการแย่งซีน ได้เปิดใจถึงเรื่องวงการบันเทิงและบางช่วงบางตอนสารภาพตรงๆ มีนางเอกคนไหนไหมที่ชอบมากที่สุด โดยบอกว่าคือพี่นุ่น วรนุช ตอนนั้นเขาเป็นนุ่น วรนุชแล้ว แต่ผมเป็นใครก็ไม่รู้ ที่ไม่มีใครรู้จัก เขามานั่งรอเราตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 และเขาไม่เคยว่าไม่เคยบ่น ไม่เคยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวภาระหรือตัวปัญหา เขาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและทำงานด้วยแล้วมีความสุขมาก